สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาบุญยรัตน์ ตัวแทนครูผู้สอนคนพิการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพัทลุง ภายใต้การบริหารงานโดยนางทัศนีลุดคง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพัทลุง ดิฉันรู้สึกขอบคุณผอ.เป็นอย่างยิ่ง ที่เป็นผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ใส่ใจในการพัฒนานักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาด้วยดีเสมอมา ในส่วนของงานการศึกษาพิเศษของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพัทลุงในภาคเรียนนี้ มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน มีความหลากหลายในด้านความพิการแตกต่างกัน เช่น ประเภทความพิการทางด้านร่างกาย ทางสติปัญญา ทางการเรียนรู้ และการมองเห็น ผอ.ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เช่น ทักษะการดำเนินชีวิต ทักษะการพัฒนาชุมชนสังคม และทักษะการประกอบอาชีพ เพื่อให้นักศึกษาสามารถช่วยเหลือตนเองได้ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม และมีรายได้เลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัวได้ ผอ.ได้มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดโครงการให้นักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษผู้เรียนพิการในทุกภาคเรียน โดยที่ส่วนกลางไม่ได้มีการจัดสรรงบในส่วนนี้มาให้ และได้มอบหมายให้ครูผู้สอนคนพิการจัดโครงการให้กับนักศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ซึ่งโครงการที่ได้จัดไปแล้วนั้น เช่น โครงการการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในอำเภอเมืองพัทลุง โครงการชีวิตพอเพียงด้วยมือเรา โครงการศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการสุขภาพอนามัยดีสำหรับผู้เรียนพิการ ในแต่ละภาคเรียน ผู้ผอ.ได้เข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่กลุ่มเป้าหมายพิเศษได้จัดขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผอ.ได้ดำเนินกิจกรรมทางการศึกษาพิเศษด้วยดีเสมอมา และคอยให้การช่วยเหลือในทุกด้าน ทำให้นักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองพัทลุงที่จบออกไปแล้ว สามารถมีอาชีพเลี้ยงตนเองได้ และช่วยเหลือตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ